จับหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง เก็บเสียงเสียบ้าง แล้วนั่งตัวตรง สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรไปเด็กๆจำกันได้ไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องสัตว์น้ำ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีสัตว์อะไรอยู่ในน้ำบ้าง แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าสัตว์น้ำคืออะไร ถ้าเด็กๆไม่รู้นะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ
วันนี้นะคะ เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะและประเภทของสัตว์น้ำกันค่ะ สัตว์น้ำนะคะ คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำและมีวงจรชีวิตอยู่ในน้ำ เช่น กุ้ง หอย ปู ปลา ม้าน้ำ ปลาหมึก เป็นต้นค่ะ สัตว์น้ำนะคะเด็กจะมีทั้งประเภท สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และสัตว์เลื้อยคลานค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันนะคะเด็กๆ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ เช่น กบ อึ่งอ่าง คางคก สลาแมนเดอร์ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เป็นสัตว์เลื้อยคลานค่ะ สัตว์เลื้อยคลานนะคะ เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกเป็นส่วนใหญ่ แม้ว่าจะมีบางชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำ แต่เมื่อถึงเวลาวางไข่ ก็จะขึ้นมาวางไข่บนบก เช่น เต่า จระเข้ สัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดนะคะเด็กจะกินสัตว์เป็นอาหารค่ะ เช่น จิ้งจก ตุ๊กแก กิ้งก่านะคะ จะกินแมลงเป็นอาหารค่ะ งูชอบกินคางคก และหนูเป็นอาหารค่ะ
ใบงานในวันนี้นะคะเด็กๆ ให้นักเรียนเขียนเส้นประตามรอยนะคะ พาสัตว์กลับบ้านและระบายสีให้ถูกต้อง เด็กๆเห็นไหมคะว่าทางซ้ายจะเป็นรูปสัตว์ มีรูปอะไรบ้างคะเด็กๆ รูปที่1นะคะ ได้แก่รูปแกะ รูปที่2แมว รูปที่3ม้า รูปที่4วัวนั่นเองค่ะเด็กๆ และฝั่งขวามือนะคะก็คือบ้านของมันนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นเส้นปะไหมคะ เด็กๆเขียนตามเส้นปะให้ตรงเส้นปะนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆ คนไหนทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งมาในไลน์ให้คุณครูเบลกับคุณครูหมวยได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย